เมื่อเรามองไปบนท้องฟ้า เราจะเห็นปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจากการที่โลกหมุนรอบตัวเอง ทำให้คนบนโลกมองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นทางด้านทิศตะวันออก จากนั้นเคลื่อนที่ไปและลับขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันตก นอกจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่ปรากฏบนท้องฟ้า ยังมีดาวอีกมากมายที่ปรากฏเด่นชัดในยามค่ำคืน สงสัยหรือไม่ว่า ดาวต่างๆ ที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าแต่ละคืน มีลักษณะเหมือนกันหรือไม่ ดาวที่ดูกระจัดกระจายบนท้องฟ้านั้น หากเราลองใช้จินตนาการลากเส้นเชื่อมโยงดาวฤกษ์ดวงที่สว่าง ที่มีตำแหน่งใกล้กัน อาจมองเห็นดาวเหล่านี้เป็นกลุ่มดาวที่มีรูปร่างต่างๆ ตามจินตนาการของผู้สังเกต ซึ่งในแต่ละพื้นที่อาจแตกต่างกัน รู้หรือไม่ว่าเราสามารถพยากรณ์ได้ว่า ดาวและกลุ่มดาวจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งอย่างไร โดยในแต่ละคืน ดาวฤกษ์หรือกลุ่มดาวที่เรามองเห็น จะมีรูปร่างแบบเดิมตลอดคืน แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งไป โดยกลุ่มดาวจะปรากฏขึ้นทางด้านทิศตะวันออก และปรากฏลับขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันตก เช่นเดียวกับดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ และในวันถัดๆ ไป กลุ่มดาวยังคงมีรูปร่างเช่นเดิม แต่จะปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าช้าไปเล็กน้อย และเมื่อครบ 1 ปี กลุ่มดาวจะกลับมาปรากฏบนท้องฟ้าที่ตำแหน่งวันและเวลาเดิมในรอบปี โดยมีเครื่องมือช่วยในการดูดาว ซึ่งเรียกว่าแผนที่ดาว ซึ่งอยู่ในรูปแบบแผนที่ดาวกระดาษ โปรแกรมประยุกต์สำหรับโทรศัพท์สมาร์ทโฟน หรือแอปพลิเคชัน และโปรแกรมทางคอมพิวเตอร์